นายกอิงพูดถูกแล้วที่บอกอังเคิลว่าอย่าไปฟังแม่ทัพภาคที่สองนะไอคนนี้มันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา ก็ดูสิ พอมาถึงตอนนี้ก็ไม่เห็นกล้าที่จะเปิดเผยออกมาว่าใครที่มันโทรมาสั่งให้หยุดยิง <laughs> นี่คือกระแสใหม่ที่ ไอ โอ พรรค พยายามจะปั่นกรอกหัวพวกเราคนไทย เพื่อที่จะทำลายเพื่อที่จะด้อยค่าท่านบุญสินนะนะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้ความจริงหรอกนะนอกจากท่านนั่นแหละ แต่ว่าพวกเราคนไทยก็ใช้หัวใจที่บริสุทธิ์ใช้หัวใจที่เป็นธรรมพิจารณาได้ ว่าข้อเท็จจริงมันควรจะเป็นอย่างไร คนทั่วไปไม่มีใครโทรสั่งแม่ทัพให้หยุดรบได้ แสดงว่าต้องมีคนที่ใหญ่กว่าซึ่งเราก็มองหาได้ว่ามีใครบ้าง และคนที่เหนือกว่าท่าน มันจะไม่ข้ามขั้นตอนลงมาแสดงว่ามีคนที่เหนือกว่า ทางฝ่ายการเมืองทางฝ่ายรัฐบาลจัดการโทรสั่งผู้บังคับบัญชาของท่านเพื่อให้ผู้บังคับบัญชามาเกลี้ยกล่อม พลโทบุญสินให้หยุดยิงซะ ซึ่งปรากฏว่าพี่บุญสินแกไม่ยอม ทหารของกองทัพไทยถึงสู้ต่อไปได้ก็ได้พื้นที่คืนมามากมาย พี่น้องคนไทยลองเปิดใจคิดดูนะว่าถ้าวันนั้นท่านบุญสินยอมฟังคำสั่งยอมวางอาวุธไม่สู้ต่อซะ สถานการณ์จะเปลี่ยนไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะนะ เพราะว่าการต่อสู้มันพันตูกันเพราะฉะนั้นถ้าทหารไทยถอยออกไปทหารกัมพูชาเขาจะรุกเข้ามาในเขตของเรานะ เป็นไปได้ว่าเขาจะยึดช่องอานม้ายึดปราสาทต่างๆนานาลุกเข้ามาในประเทศไทย หลังจากนั้นถ้ามีการหยุดยิงเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นว่าใครหยุดตรงไหนจะได้ตรงนั้นนั่นจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ประเทศไทยจะเสียอธิปไตยไปยาวเหยียดตลอดแนวชายแดนกัมพูชา และน่าจะส่งผลต่อชายแดนทางทะเล มีความเป็นไปได้ที่กัมพูชาจะได้บ่อน้ำมันก่อกูไป เพราะฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมว่าทำไมท่านบุญสินถึงไม่ยอมเด็ดขาด ส่วนเรื่องเปิดเผยรายชื่อนะผมคิดว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาฉลาดเขาไม่ได้โทรมาหาท่านโดยตรงเขาโทรมาสั่งผู้บังคับบัญชาของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าพี่บุญสินเปิดเผยไป มันก็จะกลายเป็นการทำลายพรรคพวกตัวเอง ทำลายกองทัพไทย ซึ่งไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา เพราะนักการเมืองเขาวางกับดักเหนือชั้นเอาไว้ แต่อานิสงส์ที่ท่านบุญสินประกาศออกไปว่ามีคนโทรมาหาทางให้หยุดยิงนะ สาระสำคัญมันคือการสื่อสารมาที่พวกเราคนไทย ให้พวกเราอย่าได้วางใจเพราะปัญหาของประเทศไทยคือข้างในมันมีไส้ศึก เราต้องยอมรับความจริงกันนะ ประเทศเราเหนือกว่ากัมพูชาในทุกมิติทั้งประชากรทั้งขนาดทั้งเศรษฐกิจทั้งพลังทางทหารอะไรต่างๆนานาเราเหนือกว่ากัมพูชา แต่ว่ากระทบกระทั่งกันทีไรประเทศไทยแม่งแพ้ทุกที เพราะอะไร ก็เพราะว่าข้างในเรามันมีไส้ศึกคอยช่วยกัมพูชา ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันรับสวยฮุนเซนหรือว่าพวกมันพากันคอร์รัปชันประเทศไทยเอาไปซ่อนไว้ในนั้น แล้วพวกมันก็กลัวฮุนเซนยึดทรัพย์พวกมันไป หรือจะแฉพวกมันไง สุดท้ายนักการเมืองไทยมากมายก็พากันกลายเป็นสุนัขรับใช้ของฮุนเซน นี่ไงมันกุมความลับนักการเมืองไทยเอาไว้ มันก็เลยขู่ยังไงก็ได้ แล้วไอ้พวกนี้มันก็มาบั่นทอนประเทศไทยให้เป็นฝ่ายแพ้เขมรตลอดมา เพราะฉะนั้นการที่พี่บุญสินออกมาประกาศว่ากูรู้นะกูมีรายชื่อนะว่าใครโทรมาหาทางบีบกองทัพไทยให้ยอมแพ้ มันก็คือการขู่นักการเมืองพวกนี้ว่าถ้ากูเปิดเผยออกไปเมื่อไหร่ คนไทยจะลุกฮือขึ้นมาจัดการพวกมึงนะ เพราะฉะนั้นพวกมึงอย่ามากดดันทหาร เขาต้องการปกป้องประเทศไทย เพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาสู้ต่อไปอย่าไปแทรกแซงเขา นี่อานิสงส์ที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นกับประเทศเรา จากการที่พี่บุญสินเปรยขึ้นมาว่ามีคนสั่งให้หยุดยิง